แอ่วดีที่เชียงราย
แอลดีที่เชียงราย สวัสดีค่ะแอ่วดีที่เชียงรา
สวัสดีค่ะ แอล ดีที่เชียงราย เห็นชุดเราสองคนวันนี้คุณผู้ชมขาจัดเต็มกันมากๆเลย
ย เต็มมาก คือคือฟิตมากค่ะตอนนี้
โดยเฉพาะทิปปี้ค่ะ
ก็เธอบอกฉันว่าจะพาฉันมาดินเนอร์
<laughs> อารมณ์เหมือนบ่าวสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งเลย
no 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่
วันนี้เป็นเพื่อนสาวนะคะ พาทิปปี้มาดินเนอร์ร้านต้องบอกว่ามีความเก๋ มีความเป็นสไตล์แบบวินเทจชัดเจนและบรรยากาศทิปปี้จ๋ารอบๆนะคะ
เนี่ย สวยงามมากรื่นรมที่สุด
รื่นรมบรรยากาศติดริมแม่น้ำกกด้วย
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นร้านที่ปรับรูปโฉมใหม่ได้งดงามจริงๆ
อยากดูแล้วว่า
ได้อลังการจริงๆ
ไปดูข้างในเลยไหม
ได้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในบริเวณร้านแล้ว
ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้คะ
ต้องเล่นใหญ่เลยครับเพราะว่า
ทำไมต้องแบบว่าโพสต์อะไรมากมาย
ถือว่ารูปโฉมใหม่ของร้านที่เรามาแนะนำวันนี้
มโนรมย์
ใช่ค่ะ
เธอ บรรยากาศดี ดีดีมาก
ใช่ไหม
โดยเฉพาะคนที่นั่งข้างๆนี่ดีงามที่สุด
ดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
สวัสดี
ค่
บ
ค่ะ
ะ
ครับผมนุกนะครับ อ่า เป็นทีมมโนรมย์ครับผม ใช่ครับ อ่า ก่อนอื่นเราก็แนะนำร้านก่อน
ได้ค่ะ
ร้านเราเนี่ยเปิดมาได้ เจ็ด ปีแล้วครับ
โอ้นานเหมือนกัน
เจ็ดปี
ใช่
เนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงคิดปรับรูปโฉมใหม่ของมโนรมย์คะ
ทีแรกอะเราจะมีแผน renovate อยู่แล้ว แล้วประจวบเหมาะกับโควิด
อืม
เราก็เลยแบบ เออ ทำเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทำใหม่แล้วก็
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช
ใช่ใช่ครับช่วงกักตัวครับ
่ ค่ะ
ช่วงนั้นเราก็ทำ
อ๋อ
โอ้
ร้านเลยครับ
คอนเซปต์หรือว่าไอเดียที่ได้รูปแบบนี้มาเกิดจากอะไรคะ
ยังไงคะ
อ่า เราอยากทำร้านให้ดูเป็นคาเฟมากขึ้นน่ะครับใช่
อืม
อืม ก็นั่งได้แบบชิลๆด้วย
ใช่ครับ นั่งชิลด
ค่ะ
ได้ด้วย แล้วก็ร้านเราเนี่ยอยากให้อยู่ใน ในสวน อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เรา
อืม
เพราะว่าพื้นที่สีเขียวเราเยอะมาก อย่างเงี้ย ใช่
และเห็นวิวเยอะมากเลย
อา
วิวเยอะ
นะ
ใช่ครับ เราเลยเปิด
มาก
สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ตรงข้างในนะครับใช่
อ๋อ ที่เป็นเรือนกระจกใช่ไหมคะสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้
ใช่ครับใช่ ใช่ เพราะว่าบางคนเขาก็ชอบชอบ
ใช่ อากาศเย็นๆ
ชอ่าใช่ ชอบดูบรรยากาศ
วิว
ใช่ แต่
ไม่อยากร้อน
ไม่อยากนั่งข้างนอกแล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงหล่อนไง
ใช่ เราก็จะมีอยู่ ส อ่า อีก สอง โซนนะครับ เป็นโซน
ค่ะ
Terrace ที่เรานั่ง แล้วก็ข้างหลังครับ
อ
อ๋อ เป็น
ใช่ครับ
ืม
ระเบียง เป็น terrace ออกมา
อาใช่ครับ เหมาะกับคนที่เขาชอบ อ่า บรรยากาศที่แบบธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่วุ่นวายกับคนอื่นข้างใน
ชมนกชมไม้ไป
ใช่
ทั้งสองโซนหรือสามโซน outdoor ด้วยเนี่ย มองเห็นพื้นที่สีเขียว ต้นไม้ ความร่มรื่น และที่สำคัญมองเห็นแม่น้ำ
ครับผม
แม่น้ำสายสำคัญของเชียงรายเลย
อยากลงไปไหมคะ
เดี๋ยวถ้ามีไก่ก็จะลงไปนะคะ
<laughs>
ลงไปกิน
โอ้ยนี่พอ
แม่น้ำกกแม่น้ำกกสวยงามมาก
พอพูดถึงเรื่องกินเนี่ยที่นี่ต้องบอกเลยว่าก็ดีงามเหมือนกันนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารรูปแบบใหม่หรือว่าเมนูใหม่ๆของมโนรมถ้ามีอะไรกันบ้าง
ไปชิมกัน ค่ะ
นะเดี๋ยวน้องนุกจะพาไป
น้องนกพาไปได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเชิญไปข้างในครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอแนะนำมโนมโนรมทีมอีกท่านหนึ่งนะครับ พี่มิ้นครับผมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ร้านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่ง
เขาเขาบอกว่าเป็นทุกทุกอย่างในร้านเลย
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของร้าน
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะพี่มิตรขามาที่มโนรมย์ที่ลูกค้าจะต้องมาจะต้องสั่งอะไร
ค่ะก็ตอนนี้นะคะร้านของเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบคาเฟ่มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อาหารของเราก็จะหลากหลายมากมีทั้ง
อืม
ไทยฝรั่งปนเปกันไป
หอมมากเลยค่ะตอนเนี้ย
มีไทยมีฝรั่งด้ว่ยนะฮะมีเป็นเหมือนแบบ
ใช ใช่ ของทานเล่นแบบไทยๆตัวนี้ก็จะเป็นทานเล่นแบบไทยๆเลยนะคะ
ทานเล่นด้วย
traditional เลยก็คือขนมปังหน้าหมู
โอ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทานเล่นแต่ว่าออกฝรั่งหน่อยก็จะเป็นเกี๊ยวห่อผักโขม
้ เกี๊ยวห่อผักโขม
ใช่แต่ว่าทานกับซาลซ่าซาลซ่านี่ก็จะเป็นเอ่อมะเขือเทศอะค่ะแต่มีรสจัดนิดๆอย่างนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นสไตล์เม็กซิกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นครีมซอสเรียกอัลเฟโดใช
ครีมซอสอื่ ม
เป็นแฮมเห็ดนะคะอัลเฟโดเป็นครีม
ค่ะ
อืม
ซอสจะต่างกับคาโบนาร่าก็คือเราไม่ใส่ไข่ตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็จะหอมครีมอร่อยมีชีสโรยนิดนึงอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะคะก็จะเป็นผัดไทยกุ้งแต่ว่ากุ้งเราไม่เหมือนที่อื่นเพราะเราใช้กุ้งลายเสือ
อืม ค่ะ ใหญ่ม
กุ้งใหญ่
อ๋อ
าก
พอดีเห็นทานกันอย่างนี้แล้วก็เลยสั่งให้รสจัดเลยก็คือเป็นแกงปู
แกงปู
แกงปู
ใช่แต่ว่าเราทานกับหมี่ขาวนะคะที่ร้านเราจะเป็นหมี่ขาวทานกับแกงปูแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นผักยำแล้วก็
อืมแกล้มกับผักด้วย
ไชโป๊ ใช
ความพิเศษของตัวนี้
่ ปูก้อนข้อที่หนึ่งแล้วก็พริกแกงที่เราสั่งมาจากทางใต้ปูเต็มคำมากปูใหญ่มากแล้วก็รสจัดด้วยแก้เลี่ยนได้เลยค่ะ
นะครับ โอ้ อันนี้เนื้อปูเหรอคะโอ้โหใหญ่มากเหมือนเนื้อเออเหมือนเนื้อไก่หนูจะบอกว่าเหมือนเนื้อไก่เลย
ใหญ่ไหมคะเหมือนน่องไก่ ตัวนี้จะเป็นขาหมูหนังกรอบทานกับ
โอ้ มาตรงนี้ไหม
มันบด หนังกรอบมากอร่อยรสชาติแบบว่ากลมกล่อม
อืม คือถ้าทานเมนูเนี้ยลืมเรื่องของการไดเอทไปเลยนะคะ
<laughs> โอ้น่ากินจริงๆคุณผู้ชมน่ากินมาก
ไม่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 ได้แบบมันเยิ้มเพราะว่าเราทอดจนแบบแห้งๆแล้วอะค่ะมันจะไม่มันเยิ้มเท่าไหร่หนังกรอบอร่อย
อ๋อ โอเคงั้นทิปปี้ทานได้
ใช
เราไดเอทเราทาน่ได้
ตัวนี้จะเป็นกาแฟนะคะ signature ก็คือ
ค่ะ
ชื่อมโนรม signature เย็น
มโนรมซิกเนเจอร์
ครับพี่ขา
ตรงนี้จะเป็นเอ่อคาราเมลสเปนนะคะมันเรียกชื่อว่าดอเช่ดูเลเช่
คาราเมลสเปน
ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
โตโตเช่ดูเรนโอ๊ย
หยุด
อะไรนะคะ
ดอเช่ดูเลเช่ค่ะ
ฟังได้แต่ห้ามพูดตามนะคะ
ห้ามพูดค่ะ
อ่าตัวนี้ค่ะ Hummingbird เป็นอิตาเลียนโซดาแต่ว่าเป็นเมนูประจำของทางร้านเพราะว่าเราทำเป็นสีสีสันสวยๆเหมือนนก
อืม
Hummingbird อะค่ะ
อ๋อ
มาลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ชิมได้ไหมชิม
ทุกคนค่ะ หายเหนื่อยอ่ะทานแล้วอ่ะอร่อย
โอ้แก
สดชื่นไหม
ค่ะ
คือมันแบบหวานเย็นฉ่ำไปตั้งแต่คอไปจนถึง
ใช่ใช่
โอ้โห
กระเพาะอาหารฉันเลยนะครับเอาจริงอันนี้จริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริง
ตัวนู้นก็จะเป็นตัวนั้นจะเป็นชาพีชค่ะแล้วก็
ค่ะ อืมหอมพีชมาก เป็นเป็นลูกพีชสดเลยอ่ะหอมมาก
ค่ะ พีชสดค่ะใช่ค่ะ
ๆอ่าถ้าอยากเพิ่มหวานเพิ่มหวานนิดนึง
ใช่เพราะว่าฉันชอบทานห่วาน
ใช
เพราะนางนางเป็นเบาหวานนะคะก็ต้องเพิ่มหวานนิดนึง
ค่ะเบาหวาน
ค่ะส่วนขนมนะคะก็จะมีสองอย่างวันนี้ก็
เออ โอเค
ค่ะ
เป็นโรมะพร้าวตัวนี้นะคะ
อันนี้โรมะพร้าวอ่ะเดี๋ยวมายก
หอมมากๆอร่อยตัวนี้ต้องทาน
โอ้โหจริงๆจริงๆ
หอมมะพร้าวเลย
หอมไหม
แล้วก็
เราเหมือนเหมือนเราดมน้ำมะพร้าวเลยนะ
ตัวนี้ก็แก้เลี่ยนหน่อยเป็นเลมอนทาร์ต
เลมอนทาร์ตนะคะ
ใช่ ค่ะ
น่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคนน่ารักไหมคะ
<laughs>
ค่ะ
อันนี้ก็น่ารักก็เหมาะสำหรับคนน่ารักเหมือนกันนะคะ
โอ้โ
กิน
เอายกให้เลยค่ะ
ห
จะให้ผมกินเค้กอย่างเดียวได้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนบนโต๊ะเดี๋ยวเราจัดการเอง
<laughs> ได้นะคะ
ใช่ค่ะเริ่มทานได้ค่ะเชิญค่ะลองชิมดูนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะคุณผู้ชมค่ะลองชิมกันว่าอาหารหรือว่าเมนูแนะนำของมโนรมอร่อยขนาดไหนกันค่ะ
ค่ะ
ผักโขมอร่อยมากเลย
อีกคำหนึ่ง
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
ถูกต้องอร่อยมาก
ใช่มา
กุ้งเลิศมาก
นี่ขนาดเขากินน่ะเขายังดูดีเลยอ่ะ
อ๋อ อ้าปากยังดูดีเลยแก <laughs> รสชาติน่ารักมากเลยแก
ต้องบอกอร่อย
รสชาติน่ารักนะโอ๊ยอารมณ์ขันนะคะ
จริงๆรีบๆกินค่ะเป็นยังไงคะ
ร้อนจัดจ้านแซ่บ
อาหารหรืออะไรคะ
อาหารค่ะ <laughs> อันนั้นไม่รู้ค่ะ
เอออยากจะให้กินคำเดียวเรื่องหนังค่ะ
อืมอืม
อืมรูปโฉมใหม่ของมโนรมมีบริการอะไรใหม่ๆบ้างไหมคะพี่มิ้น
ค่ะ
มีค่ะก็คือว่าตอนนี้นะคะทางร้านเนี่ยขยายที่นั่งโซนที่นั่งมากมายต้อนรับลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ
อืม
เราก็พร้อมที่จะจัดงานทั้งงานแต่งงานงานเปิดตัว
อ๋อ
ต่างๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆอย่างนี้เราก็พร้อม
อ๋อเป็น อ๋อ
ค่ะแล้วพร้อมกันนี้เราก็มีห้องด้านในเป็นห้องที่สำหรับจัดกรุ๊ปเล็กได้จัดเลี้ยงกรุ๊ปเล็กได้หรือจะสัมมนาเล็กๆอะไร
อ๋อเป็นเป็นเหมือน meeting room อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อด้วย
ใช่ค่ะแล้วค่ะนอกจากนี้ก็คือเรารับจัด catering นะคะทั้งที่นี่แล้วก็นอกสถานที่
อืม
อ่
ด้วย
โอ้โหนี่น่าสนใจอ่ะ
า
สามารถจัดงานแต่งได้ด้วยนะคะโซนสนามเมื่อกี้
อ่างานแต่งด้วยนะตอนเข้ามาเขามีถ่าย
ค่ะใช่
Pre-wedding ด้วยใช่ไหม
เหมือนถ่ายแฟชั่นถ่ายอะไรอย่างนี้ใช้สถานที่ถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือรับเอ่อให้ถ่ายพรีเวดดิ้งได้นะคะ
อ่าครบจบที่มโนรม
แล้ว
เออใช่เนาะ
เลย
วันร้านมโนรมนะคะอยู่หลังวัดร่องเสือเต้นนะคะอยู่เอ่อริมแม่น้ำกกเลยค่ะแล้วก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก หก หก
มีเพจไหมคะ
มีเพจค่ะ Facebook มโนรมภาษาไทยนะคะแล้วก็ ไอ จี ก็คือมโนรมคาเฟ่ค่ะ
นะ
ตามติดกันได้เลย
แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แฟนรายการแอ่วดีที่เชียงรายจะมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะพี่มิน
สำหรับแฟนรายการ แอ่วดีที่เชียงรายนะคะที่ร้านมอบส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารให้นะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมมามโนรมย์และก็ดูแอ่วดีที่เชียงรายด้วยค่ะ
ค่ะ
เราสองคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เลย
ที่ให้เราได้มาแอ่วดีที่มโนรมย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาฟินกับอาหารบนโต๊ะนี้ด้วย
ฟินกับบรรยากาศรอบๆเลยด้วยนะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แอล
แอ่วดีที่เชียงราย
ดีที่เชียงรายอีกหนึ่งสถานที่ดีๆที่คุณต้องมาค่ะ
ใช่แล้วห้ามพลาดเลยนะคะ มโนรมย์โฉมใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ผ่าน YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ที่ แอ่วดีเชียงรายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้เราสองคนอิ่มมากไม่ว่าจะเป็นอิ่มท้องอิ่มตาและก็อิ่มใจด้วย
เดี๋ยว ซิปจะแตกแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะปริกันไปหมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ
อย่าลืมนะคะตามเรามาที่
มโนรมคาเฟ่เชียงรายบ๊ายบายค่ะ
มโนรมย์คาเฟ่เชียงรา ย ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องตามด้วยผลไม้นะคะ
ค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเราค่ะลำไยสีชมพู เห็นไหมชมพูมาก อืม หวานมาก เอาเม็ดไหนออกก่อนนะเจ้า